โอ้โหคูณเท่าไหร่คูณแปดดอกนี้คูณแปดจัดไปดิครับ รางวัลก้อนโตออกเลย ไหลยาวๆไหลยาวๆยังไม่หยุด วิ่งไปเรื่อยๆนะ สวยอยู่ที่ห้าร้อยแล้ว แต่ยังไม่หยุดเลย วิ่งไวมากตอนนี้ โอ้โหหกร้อยนะ อ่าพบกันอีกแล้วนะในเกมดินเนอร์นะ ร้านอาหารเลิศรส เกมที่ใครหลายคนนิยมมากเลยตอนนี้ วันนี้เฮียมีทุนมาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะวันนี้ ขอเบสสิบแล้วกัน ไปกันเลยดีกว่าวันนี้หมุนมือนะ เอาดอกแรก scatter จะเข้าเลยเหรอ อ้าวคิดว่าจะเข้าเลยแหม ไปยาวไปยาวไป คลิปนี้ก็ ดินเนอร์นะอ่าใครหลายคนเขา เล่นกันอยู่นะดินเนอร์ เป็นเกมที่ ตอนนี้นิยมอยู่อ่ะเขาว่าได้เลย ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ใช้เกมนี้นะ ดินเนอร์นี่ จัดไป สิบอ่า โอ้โหคูณเท่าไหร่คูณแปดดอกนี้คูณแปดจัดไปดิครับ รางวัลก้อนโตออกเลย ไหลยาวๆไหลยาวๆยังไม่หยุด วิ่งไปเรื่อยๆนะ สวยอยู่ที่ห้าร้อยแล้ว แต่ยังไม่หยุดเลย วิ่งไวมากตอนนี้ โอ้โหหกร้อยนะดอกนี้อยู่ที่หกร้อย คูณแปดก็จัดไปดิหกร้อย scatter มาเลยหรือเปล่า มาไหม อ่าอีกแถวหนึ่ง เบรกเบรกดิโอ้โห สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะเอามาอีกแล้วรอบที่สาม เบรกเปล่าเบรกไหมอือหือ เอาลุ้นอีกแล้วนะ เอาลงเปล่า สวยครับ scatter scatter เข้าอ่าหมุนฟรีไปดี คูณห้าเข้าไป อะไรคูณเจ็ด ไปสามหมุนนะสามหมุนไวมากเลยนะฟรี ฟรีสปินผมไวมากเลย หมุนรอบสุดท้าย สวยเงินรางวัลรวมอยู่ที่หกร้อยหกนะร้อยหกบาท ไปครับ อ๋อ scatter อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย จะฟรีอะไรขนาดนี้ไปดิครับอีกสิบหมุน ไปดิครับคูณหก จะฟรีเข้าบ่อยสองสองไม้ติดเลยนะ สองหมุนติดติดเลยแล้ว free spin เอารางวัลก้อนโตมาเลยดอกนี้ อ่าสองร้อยสี่สิบนะ ไปกันดีกว่า เอาเอาจะฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้โห เอาเอาเอาลุ้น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  ฟรีในฟรีหรือเปล่า สวยไปสิครับโอ้โหรางวัลก้อนโต สวยสามร้อยอยู่ที่สามร้อยดอกนี้ อ่าหมุนฟรีบวกห้าสวยดีครับฟรีในฟรีหรือเปล่า คูณสิบเก้า อุ้ยอุ้ย สวยสวย เป็นคูคูณยี่สิบสามสวยดีครับดอกนี้คูณยี่สิบสามยาวไปยาวไปไหลไหลโอ้โห ดินเนอร์เวลานี้กำลังดีนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไหลไปดิครับ จัดไป มานะฟรีในฟรีสุดยอดมากเลยดอกนี้ ไปสี่หมุนนะ สี่หมุนสุดท้ายคูณยี่สิบห้าไปแล้วทะลุไปที่ยี่สิบห้าแล้วตอนนี้ตัวคูณ โอ้ยสาม โอ้โหยี่สิบเจ็ดนะดอกนี้สามไปไปไหลไป สวยสวยครับ ไป โอ้โหเงินรางวัลรวมอยู่ที่พันแปดนะ ไปครับไป อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าอ่าขออีกหมุนหนึ่งเอา อ่าคลิปนี้ก็ประมาณเอาอีกหมุนหนึ่งยังได้อยู่เลยนะ โอ้โหคูณสอง อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน